กรรมการสั่งปล่อยงัวครับกรรมการสั่งปล่อยงัว ฝ่ายแดงแดงสิงห์สยามเพชรเมืองใต้นะครับจาก ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนครศรีธรรมราชนะครับ พบกับฝ่ายน้ำเงิน โคนินแซมเหล็กเพชรนะครับ จากค่ายโคโกอินเตอร์สุโขทัยชิงสองแสนครับอ้าว อ้าวไอแดงมาจะได้ จึกเดียวโดดเลยเฮ้ย ว่าไงท่านต่อท่านต่อ ท่านต่อออโต้ไปไหนหมด หมดแดงหมดแดงอยู่หายแซบเดี๋ยวไปนี่ โดดยองโดดยอง อ่า เอ้ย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  ทำมาได้ทำมาได้ทำมาได้ ทำมาได้ทำมาได้ งัวยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้ครับ งัวนครเจอกับงัวสุโขทัยครับ ฝ่ายแดงนคร ฝ่ายดำสุโขทัยนะครับ สีเหลืองฝ่ายแดงก้ำเข้าไปละ ก้ำเข้าไป เอ้ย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 
เกียรติน้ำเงิน
แดงได้ไม่เดียวนะครับแดงได้ไม่เดียว แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว เข้ากอเข้ากอเข้ากอ เข้ากอ ยังนะครับยังนะครับ อ้าวต่อต่ออ้าว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วว่าจะได้วันนี้ว่าจะได้ มวยตัวสองไม้นะครับ เอาแล้วครับ ราคามั่วแล้วครับบนรอบราคามั่วแล้ว เอาครับ ว่าจะได้ พัดกันคนละทีครับพัดกันโดดพัดกันโดด งอยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้ อ่าตัวแดงข้ามง่ายนะครับตัวแดงข้ามง่าย อ่าคำ ตัวดำคำติดยัง อ่าข้ามติดทั้งคู่แล้วนะครับ วัดวิชาคนเกียรติแล้วครับกำนี้ชิงดำชิงดำ อ่า ชิงดำชิงดำ ชิงดำพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงชิงดำ งัวยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้ จะไปฝั่งไหนครับจะไปฝั่งไหน เสียนไม่ให้เกียรตินะครับ ให้คำไว้ ให้คำไว้เฉยๆ ว่าจะได้ครับว่าจะได้ ว่าจะได้ว่าจะได้ เมื่อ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  เสมอครับเสมอสี่นาทีครับเสมอสี่นาที